สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโฟกจิโร่นะครับยินดีต้อนรับสู่บทสรุปวิเคราะห์ทีมครับทีมที่ได้ไปต่อครับคุณผู้ชมในรอบ Winter Cup 1จะมีทีมอะไรกันบ้าง ผมสรุปมาให้แบบรวบรัดแล้วเลยครับ ไปกันที่กรุ๊ปแรกก่อนครับผู้ชมหรือกรุ๊ป A นั่นเองครับอันดับ1ครับคุณผู้ชมจากกรุ๊ป A ครับเป็นยอดทีมจากเวียดนามครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่ากดไปถึง 57 แต้มเลยนะครับดูเดือดจริงๆครับสำหรับทีมเวียดนามผมบอกเลยว่าฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องจริงๆครับแต่เดทเทรดครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับกดมา 53 คะแนนครับเป็นอันดับ 2 เหมือนกันครับในรายการนี้ก็ต้องบอกว่ามาตามนัดเลยครับสำหรับเดทเทรดนะต่อมาครับเป็น Y Gaming คุณผู้ชมอันดับ 3 จากกรุ๊ป A ครับที่ต้องบอกว่า line up นี่น่าจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับโจชเวฟครับฟุกฟลิกครับ JC วาซาบิถ้าพูดแล้วก็ออกเลยครับต้องบอกว่าเป็นน้องๆรุ่นใหม่ครับที่ต้องบอกว่ามาแข่งในรายการ Aricat X Cover บ่อยมากๆนะครับถ้าคุณผู้ชมได้ดูการแข่งขันเนี่ยจะเห็น line up นี้แล้วก็รายชื่อของน้องๆที่ต้องบอกว่ายิงกันดูเดือดจริงๆครับต่อมาเป็นทีมลาวครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆครับปาด 2 อันดับกดลงไปครับทำให้พวกเขาเนี่ยจบอันดับ 4 ในกรุ๊ป A คุณผู้ชมต้องบอกว่าร้อนแรง ผมให้เลยว่าเป็นทีมม้ามืดแน่นอนสำหรับทีมลาวนี้นะครับถัดลงมาครับคุณผู้ชมเป็นทีม Grizzly Esport ครับเจ้าหมี Grizzly นั่นเองคุณผู้ชมมาอีกแล้วนะครับเข้าร่วมการแข่งขันของเราและคัดมาดีด้วยในรอบนี้คุณผู้ชมน่าจับตามองครับต้องบอกว่า line up นี่คุ้นเคยกันอยู่แล้วเลยครับมาบ่อยนะสำหรับทีมนี้เอาใจช่วยหนักๆเลยเลยครับแล้วก็ถัดมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นชาร์เปอร์นั่นเองครับที่ต้องบอกว่ารายการนี้มาตามนัดนะครับทุกทัวร์เนี่ยนะครับของ Aricat X Cover นี่ผมบอกเลยว่าชาร์เปอร์นี่มาเกือบตลอดนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ร้อนแรงมากๆคุณผู้ชมก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับสำหรับแฟนๆชาร์เปอร์ครับว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้ไหมเลยครับต่อมาครับเป็นทีม Winter Esport คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าทีมนี้ผมก็ให้เป็นม้ามืดเหมือนกันนะครับ line up นี่ไม่คุ้นเท่าไหร่ครับแต่หลุดมาถึงรอบนี้ได้ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับกับ line up ครับน้ำตามดแดงครับอีเดนสุพนัทและ S9 ครับต้องบอกว่าพวกเขาจะโชว์ฟอร์มร้อนแรงแค่ไหนสำหรับน้องๆ line up เด็กรุ่นใหม่แบบนี้เดี๋ยวต้องรอดูครับเพราะว่าการแข่งขันนี้ตึงจริงคุณผู้ชมสุดท้ายครับอันดับ 8 ครับคุณผู้ชมเป็น Look for Team ครับที่ต้องบอกว่ายังหาสปอนเซอร์อยู่นั่นเองนะครับต้องบอกว่านำทัพโดยจินเซียและก็ปอเชสนั่นเองครับ Look for Team ครับเข้าร่วมแข่งขันของเรามามากมายครับรวมถึงโปรลีกนะครับที่โชว์ผลงานได้ร้อนแรงจริงครับโดยเฉพาะน้องจินเซียเองจับตาดูนะคุณผู้ชมในทัวร์นี้ครับว่าจะร้อนแรงต่อเนื่องแค่ไหนเลยครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าทีมที่ไม่ได้มาตามนัดในกรุ๊ป A หรือกรุ๊ป1เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็น FW นะครับแชมป์เก่านั่นเองในรายการก่อนหน้านี้เลยครับเสียดายครับที่ FW ต้องบอกว่าคะแนนไม่เข้ารอบจริงๆครับผมต้องบอกเลยว่ารอบหน้าเนี่ยแฟนๆของ FW ต้องเอาใจช่วยเขาหนักๆเลยครับเพราะว่าถ้าครั้งหน้าไม่เข้าเนี่ยอาจจะลำบากได้เลยครับโอเคครับเราก็ได้ 8 ทีมในกลุ่มแรกนะครับเดี๋ยวไปเจาะทวายกันนิดนึงครับโดยทวายครับต้องบอกว่าเป็น 3 หนุ่มร้อนแรงจาก TE หรือเวียดนามนั่นเองคุณผู้ชมคลอรี่ครับแทนบูครับดึกเฮียวครับที่ต้องบอกว่าไล่เรียงกันมาเลยครับอันดับ1นะครับคอรี่ 95 ทวายเลยต้องบอกว่าดูเดือดจริงๆสำหรับรอบคัดที่ผ่านมารู้อยู่เลยครับรู้มือกันอยู่นะสำหรับทีม TE ตอนนี้นะครับและฟอร์มก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องเลยครับแต่ว่าอันดับ 4 เนี่ยก็เป็นทีมไทยเรานะครับคือน้องแฟลชนั่นเองคุณผู้ชมติดโผกันมาเหมือนกันเลยครับก็ต้องรอดูครับว่าเดย์เทรดครั้งนี้จะร้อนแรงต่อเนื่องไหมโดยเฉพาะน้องนูรินครับที่เพิ่งกลับจากทีมชาตินั่นเองนะครับโอเคครับกลุ่มแรกก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมพยายามรวบรัดให้มันไม่มากเกินไปไม่ยาวเกินไปนะครับจะได้สรุปข้อมูลสั้นๆกระชับให้คุณผู้ชมได้ดูเลยครับไปกันต่อในกลุ่ม B ครับผมบอกเลยว่ากลุ่มนี้โคตรตึงครับ เปิดตัว line up ใหม่ครับคุณผู้ชมนอด้าครับร้อนแรงมากๆนะครับกดไป 2 แชมป์จาก 4 โดดเลยครับคุณผู้ชม แต่ก็ต้องรอดูระยะยาวเลยครับว่าพวกเขาจะรักษาฟอร์มมาตรฐานเรียกฟอร์มเก่งได้ไหม แต่ก็น่าสนใจจริงๆครับสำหรับการมาของนอด้าใน line up ใหม่ของ Q Confirm ครั้งนี้ครับต่อมาอันดับ 2 คุณผู้ชมเป็นธีรทรไฟครับที่ต้องบอกว่ามาตามนัดนะครับยังร้อนแรงต่อเนื่องครับสำหรับธีรทรไฟครับโดยเฉพาะน้องฟลุกกี้เลยครับ buff ทีมชาติเขายังอยู่นะครับของจริงจริงนะต้องบอกว่ากดไปถึง 2 ไก่ใน 4 รอบโดดเช่นเดียวกับ Q Confirm ครับทำให้คะแนนของพวกเขาเนี่ยมาอยู่อันดับ 2 นั่นเองครับเต็มครับจบอันดับ 3 ครับในรอบคัดนั่นเองครับมี 44 แต้มครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ามาดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับคุณผู้ชมอาจจะมีสวิงขึ้นลงบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าเต็มตอนนี้นะครับเครื่องร้อนเต็มทีแล้วเลยครับอยากจะดูจริงๆครับว่าในรอบ final พวกเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับบุรีรัมย์ครับต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเช่นเดียวกันครับถึงแม้จะเสียนอด้าไปคุณผู้ชม แต่ว่าได้ไดมาสตี้มาต้องบอกว่าทดแทนจริงครับ และผมแอบเห็นว่ามีช็อตเก็บ 4 จากไดมาสตี้ด้วย ในตอนที่ผมจัดทัวร์ด้านหลังเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ skill ยิงของน้องไดมาสตี้และต้องบอกว่าความมั่นใจความคึกอะไรหลายๆอย่างกับ line up ใหม่บุรีรัมย์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะกลับมาคึกแล้วก็พังงาดได้ไหมอย่างในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาต้องรอดูครับคุณผู้ชมไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยครับ ทีมต่อมาคือ TMP ครับ หรือว่าวลีไทยเก่านั่นเองครับคุณผู้ชม TMP หรือ Take Me Peace ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าก็มาตามนัดเหมือนกันนะ เจ้าพ่อโควต้าอยู่แล้ว คือถ้าใครได้ตามคลิปกันก่อนนะคุณผู้ชม ผมต้องบอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อโควต้าผมให้ฉายาเขาเลยนะครับสำหรับวลีไทยนะครับ และก็แอบเห็นเหมือนจะมีการเปลี่ยน line up หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปรอดูกันหรืออาจจะเปลี่ยนแค่ชื่อเท่านั้นเองคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าฟอร์มยังร้อนแรงเหมือนเดิมเลยครับ ก็เอาใจช่วยให้น้องๆ หาสปอนเซอร์ได้เลยครับ TMP หรือ Take Me Please นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นเจ้าป่านั่นเองครับ Forest Natural Gaming ครับผม Forest ครับต้องบอกว่าการมาของน้องบาเลนครับ ตอนนี้เหมือนเครื่องจะติดแล้วเลยครับพังอาจมากเลยนะครับฟอร์มร้อนแรงมากครับยิงอยู่คนเดียวเลยนะจาก stat ทวายนะคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่าน้องบาเลนเนี่ยเป็นเหมือนดาบสองคมครับช็อตกล้าเล่นช็อต outplay เยอะมากส่วนมากทำได้ครับแต่จังหวะที่ทำไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะเสียหายกับทีมได้ก็ต้อง balance กันดีๆเลยครับแต่รวมๆครับของ Forest line up นี้ครับน้องบาเลนเครื่องติดแบบนี้ผมบอกเลยว่าได้ลุ้นยาวๆนะครับต่อมาครับเป็น JM Esport ครับที่ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดในกลุ่ม B นั่นเองครับที่ต้องบอกว่า line up ของทีม JM Esport เนี่ยคุณผู้ชมผมก็ไม่คุ้นเหมือนกันครับคุณผู้ชม แต่ละคนนี่ไม่คุ้นชื่อเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคัดมาได้ถึงรอบนี้นะครับยังไงก็ต้องเป็นม้ามืดแน่นอน น่าจับตาดูจริงๆครับ 5299 ครับมาตาบูครับอาควาแล้วก็อะไรครับเดี๋ยวได้ดูกันเร็วๆนี้เลยครับว่าเขาจะร้อนแรงกันแค่ไหนครับและทีมสุดท้ายครับ E Arena ครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าเกือบไปเหมือนกันนะครับ E Arena eArena ครับในก่อนรอบคัดที่จะเป็นรอบนี้นะครับก็คือในส่วนของเมื่อวานนั่นเองคุณผู้ชม ในรอบคัดที่จะมารอบ 64 ทีมเนี่ยผมบอกเลยว่า eArena กดไปถึง 2 ไก่เลยครับคุณผู้ชม แต่ก็ต้องบอกว่าในรอบคัด 32 ทีมที่จะคัดเข้ามาใน final นะครับมีแค่ 18 แต้มนั่นเองเกือบไม่ได้เข้าเหมือนกันครับสำหรับ eArena ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าภายในทีมหรืออาจจะเป็นการเก็บแผนนั่นเองครับก็ต้องรอดูครับการหลุดเข้ามารอบ final ครั้งนี้ผมบอกเลยว่าเขามาแล้วยังไงเขาก็มาเลยครับจากฟอร์มร้อนแรงครับของเจคอบนั่นเองครับกรุ๊ป B คุณผู้ชมทีมที่พลิกโผนะครับก็เหมือนจะเป็นแค่ NKT ครับจากที่ผมได้ดูครับก็จะเป็นแซมแมสเป็นแบติกนะครับคุณผู้ชมน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่นะครับก็เอาใจช่วยน้องๆเลยครับ NKT ให้ผ่านเข้ารอบในรายการต่อๆไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทวายกันหน่อยครับในส่วนของกรุ๊ป B ครับกรุ๊ป B ครับคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ครับว่าฟลุกกี้ยังร้อนแรงต่อเนื่องครับทวายไปถึง 95 เลยเลยครับและอันดับ 2 ครับตามมาเป็นน้องบาเรนครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าแทรกเข้ามาซะอย่างนั้นเลยเลยครับ 94 นะคุณผู้ชม เอาเรื่องจริงครับ กดไปเป็น most kill เช่นเดียวกับเช็คซิ่งนะครับที่มีทวาย 90 ครับไล่เรียงลงมาเหมือนกันครับเป็นผู้เล่น QC ครับแล้วก็เต็ม Entertainment นะครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าน้องบาเลนเนี่ยร้อนแรงจริงๆนะคุณผู้ชมไม่งั้นทวายไม่อยู่อันดับ 2 นะ ผมบอกเลยถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะไม่ได้อยู่top top นะครับในรอบคัดไม่ได้ติด top 4 เลยนะครับสำหรับฟอเรสครับแต่เจ้าตัวทวายมาถึงแบบนี้น่าติดตามจริงครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นบทสรุปสั้นๆนะคุณผู้ชมก็เป็นการทำคลิปมา เพื่อที่จะ build up เพื่อที่จะพยายามบอกคุณผู้ชมครับว่าทีม final เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โดยการแข่งขัน Winter Cup ครั้งที่ 1 นี้นะครับคุณผู้ชมจะแข่งขันกันในวันที่ 17 นี้นะครับในรอบชิงนะครับวันละ 5 โดดนะครับแล้วก็ไปต่อกันอีกทีนะครับเพื่อไม่ให้ชนกับ APAC Qualify นั่นเองนะครับก็คือวันที่ 22 แล้วก็ 23 ยังไงผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่านี่เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นเองนะครับที่ผมพยายามรวบรวมบทสรุปวิเคราะห์มาให้คุณผู้ชมสำหรับรายการ Aricat X Clover Winter Cup ครั้งที่ 1 นี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ของจริงเนี่ยผมฝากไว้ด้วยนะครับในวันที่ 19 นี้นะครับ APAC Qualify นะครับที่จะ Qualify นะครับเอาแค่top 4 เท่านั้นคุณผู้ชมไปลุย PGS 5 PGS 6 ครับเพื่อเก็บแต้ม PGC นะครับไปลุยกันต่อที่ประเทศมาเลเซียในสิ้นปีนะครับรักใครเชียร์ใครก็เอาใจช่วยกันแล้วเลยครับ ผมบอกแบบนี้เลยว่าเดือดแน่นอนเลยครับสำหรับคลิปหน้าครับก็จะเป็นการเจาะทีม Qualify ในส่วนของ APAC นั่นเองคุณผู้ชมยังไงผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ